สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่าน นี่คือจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เป็นบ้านเกิดของมดเองค่ะ เดี๋ยวมดจะพามาแนะนำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระหมูตุ๋นอร่อยๆนะคะ อยู่ที่ ตำบลดงขุย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ใกล้ๆบ้านมดเองนะคะ บ้านมดอยู่ตะกุดจันทร์ค่ะ ก๋วยเตี๋ยว ไก่หมูตุ๋นนะคะ เพื่อนๆ อร่อยมากๆค่ะ ร้านนี้ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ จากวัดตะกุดจันทร์บ้านเกิดมดเนี่ยค่ะ ไปนิดเดียวเองค่ะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ รับรองว่าถูกและอร่อย เจ้าของร้านน่ารักมากๆค่ะ ใจดีด้วยค่ะ เพื่อนๆมาท่องเที่ยวแถวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ อย่าลืมแวะมานะคะ มาทานก๋วยเตี๋ยว หมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ แล้วก็มีหลายอย่างค่ะเพื่อนๆ อาหารตามสั่งก็มีนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปรับชมกันเลย สถานีตำรวจภูธรดงขุย
เออมันเพียง
เลี้ยวขวาลงไปเลย
เออดี
นี่ก็คือสถานีตำรวจ
เออย้ายมันอยู่พี่เนี่ยออกจากถนนเหรอ
อืมอืมอืม บ่ได้มาโดนพี่น้อง
เออ
แนะนำนะคะ แล้วก็เห็นรั้วขาวๆนะคะ เลี้ยวลงไปเลยค่ะเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อย ชามละสามสิบบาทได้หลายหลายแล้วก็เจ้าของร้านนะฮะใจดี เมื่อวานนี้ก็มากินก็เลยอยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวเพชรบูรณ์หรือว่าเลยมาเที่ยว
จอดทำไม จอดทำไมนะไผ หยับไปไปจอดนั่นร้านเขาอยู่หั่นเนาะ
ถ้าข้ามชนแดนมาเที่ยววัดตะกุดจันทร์ก็มาทำบุญพระมหาเจดีย์ก็แวะมากินก๋วยเตี๋ยวน่าจอดห่มเนี่ยห่มต้นไม้นี่ก็ได้
ร้านเขานะเขาหยับ ว้าว้าโฮมโฮมนั่นนะ โฮมนั่นนะ เออโฮมต้นโฮมหน้าพอ
เนี่ยลงลงแล้วเออนี่นะเข้าตรงนี้นะ อ่ะลงมา ลงมากุมารน้อย <laughs> ไปร้านใดบอกบอกบอกพี่น้องเขาเด้อไปก๋วยเตี๋ยวร้านใดแซ่บน้องนายเอาไหนสิเออน้องนิดเอาไปโอ้ยยังไปหุ่นละทางอยู่พี่ก็ละเออไปผิดทางแล้วไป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  โอ้สิไปตรงไปเลยพาพี่น้องไปอ่าเนาะเออไปไปไปน้องน้องนายพามากินก๋วยเตี๋ยวเนาะแนะนำเด้อมาเที่ยวเพชรบูรณ์กัน ถ้ามาทางชนแดนนะชนแดนนี่อยู่ดงขุยเด้อก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อยู่ดงขุย ศูนย์เก้าแปดแปดศูนย์ ห้าสามเก้าเจ็ดสาม ถ้ามาเที่ยวดง ถ้ามาถึงเพื่อนๆก็จดเลยนะคะ จดจะจะเพิ่มกินอะไรก็จด จดเลยจดแบบนี้ค่ะ มีน้ำดื่มบริการเนาะก็บริการนี้เนาะโอ้น้องนาย ก็จะมีแคบหมูเพื่อนๆมีแคบหมูนี่เนาะแคบหมู แคบหมูอร่อย มีแซ่บเค็มนี่กล้วยตากเนาะกล้วยแห้งกล้วยฉาบ นี่ก็มีบริการกินก๋วยถ้ากินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกก็มีถั่วงอกบริการเนาะสะอาดสะอ้านเจ้าค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มะระก็อยู่ในนี้ สะอาดมากเลย นี่ คนกรุงเทพมาเที่ยวก็แวะมานะคะ จังหวัดไหนอำเภอไหนมาเที่ยวเพชรบูรณ์ เลยมาชนแดน เลยมากินก๋วยเตี๋ยวดงขุยได้นะคะ
ค่ะอยากรู้ว่า อ่าสถานที่ตั้งของร้านนี่อยู่ตรงตรงไหนของตะไอ้ดงขุยคะ
เอ่อ เอ่อถนนอยู่ตรงหน้าอบตดงขุยอะค่ะหน้าอบตจะลงตรง หน้าสถานีตำรวจแล้วเลยมานิดนึง
ค่ะ ค่ะจะได้บอก
อบตดงขุยเลยค่ะ
ค่ะพิกัดที่ตั้งร้านนะคะจะได้รู้ว่าถ้าคนสนใจจะได้มารับประทานอยากมารับประทานนะคะ
ค่ะยินดีค่ะเชิญนะคะ
ค่ะเจ้าของร้านค่ะ
มาแล้วค่ะ เริ่มทยอยมาแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นนะคะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระค่ะ ร้านนี้มีชื่อเสียงอันนี้ค่ะ อร่อย แต่ก็มีหลายอย่างนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมแวะมาค่ะ ทุกอย่างอร่อยหมดเลยค่ะ ร้านนี้
ไม่ผักครับ ต้มยำเส้นเล็กต้มยำครับ
ค่ะ
ใครบ้าง ไอ้ต้มยำมั่ง
บอกไปเอาหงอกอีกแล้ว
ไม่ผัก อันเนี้ยอันเนี้ย
ไก่ต้มยำมั่งอ่ะ
เมย์เมย์ต้มเมย์นั่น
พ่อ
เนี่ย
แม่ด้วยครับ อ๋อ เป็ดจอแล้วก็ตะเกียบ นี่ครับ
อ่ะ
อืม
ให้น้องพลอยได้เลย อันนี้อ่ะช้อนนะ
เอาก็ พี่น้อง มีแบบนี้หน่อย มีลูกชิ้น ราคาสามสิบบาท มีแคบหมูด้วย
อืม
แคบหมูใส่มาให้ด้วยเนาะ นี่ โอ้ เส้นเล็กนุ่มๆมดกินไอ้เส้นเล็ก
ช้อน
เส้นเล็กต้มยำธรรมดาค่ะ จะมีน้ำข้นด้วยนะ น้ำข้น เส้นเล็กต้มยำน้ำข้นก็มีเส้น มีทุกเส้นนะคะ เส้นใหญ่เส้นเล็กเส้น
มีอะไรมั่ง
ใส่กะหล่ำปีหน่อยนึง ทางภาคเหนือก็ทำก๋วยเตี๋ยวก็จะมีกะหล่ำปีทั้งถั่วงอกด้วยค่ะ ถ้าใครชอบกินผักก็ไปหยิบได้นะคะ มีให้
อืม
มันก็มีหมูสับเนาะ มีกุ้ง กุ้งฝอยเนี่ย กุ้งแดง กุ้งแห้ง
คืออะไร
สีส้มๆ
ส้ม
ยายไม่กิน
อ่าน้ำปลา
อืม
อืม
น้องนายเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงลูกอร่อยไหม
ไหนไหน
อร่อยครับ
อืมอร่อยอร่อย ไหนไหนพามากินก๋วยเตี๋ยวถึงกินแต่แคบหมู
เอาชดน้ำ เอาชดน้ำลูกอ่ะ แม่ชดน้ำลูก
อำก่อนอำก่อนเร็ว นี่เบิงนี่
นี่ชดน้ำลูกอ่ะ เร็ว
นี่ก่อน
อ่ะกินฮะ
ไป อาปาก นาย ค่อยดูค่อยดูกินก่อน อาปาก
เอออ้ามโอ้เยี่ยมบ่ปะเนี่ยยกนิ้วโป้งเนี่ย
เก่งมาก
เอายกนิ้วโอ้
ติดคอแล้ว
ติดคอดิ
มันมีนะท่านอยู่ไหน
พี่โมกะ
มันมีไอ้นั่นมีแคบหมูอยู่ไง เฮ้ยหัวใหญ่สามควบเอ้ยหัวใหญ่สามควบ แซ่บบ่แคบหมูแซ่บมากยกโป้งเลยขันแซ่บก็ยกโป้งเลย
ยกโป้งนี่ยกโป้ง
ยกโป้งด้วย ยกโป้งเนี่ยเออเฮ้อบ่ลืมยกโป้งโอเคโอเค เอาพี่พลอยป้อนน้องเนาะ
อันนี้ครับใส่ขี้มูกให้น้อง
มาเต็มเลยเพื่อนๆ เนี่ยคนมาแป๊บเดียวนั่นแหละ เต็มร้านแล้ว
มันเป็นไร
เอาอ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำเร็ว อ่ะอ้าปากกว้างๆอ้ำ
เออน้ำเก่งเก่ง
คำใหญ่ไปอีล่า น้องบอยป้อนลานคำใหญ่
อ่า
โอ้โห คำใหญ่ก็กินได้
คำใหญ่ไปครับ มันจะอ้วกไหมเนี่ยจะติดคอไหมเนี่ย
ติดหรอก
เคี้ยวเคี้ยวเยอะ
ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยว
เต็มร้านแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะ แล้วจอดรถหน้าร้านได้นะคะเพื่อนๆ
ได้ จะไปเอา ไม่กินแล้ว
ไม่หมดเลยแม่ป้อนเด็ก เราเกิดจะให้กินถามแล้วอิ่มแล้วตีถามถามแล้ว กินได้อีก น้องพลอยเฮ็ด แบบที่หกใส่ตัวเองแล้วบ่อยากป้อนน้องแล้วเนี่ย
น้องนายอิ่มหรือยัง หืม
อ่า อ่ะ
โอ้อีละโอ
แมวเจ้าของร้าน
้
มันน่ารัก
เอาเป็นยังหรอเดี๋ยวไปไปบ้านก็ไปอันนะ
ปกติแมวก็อยู่หลังบ้าน
ร้านขายไหมครับ
ร้านเลย คือออกบ่ได้หรอก ค่ะ
อ่านี่นี่ด้วยนะ
มีแคบหมูด้วยสอง แล้วก็น้ำน้ำแดงด้วยนะ
แคบหมูสองยี่สิบ
ค่ะเป๊ปซี่สาม
เป๊ปซี่สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สองร้อยเจ็ดสิบแปดค่ะ
นะเจ็ดชาม น้ำแดงเป๊ปซี่ โอ้เยอะแยะเลยสองกว่าเอง ถูกมากเลย
ค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาติดตามชมกินไปเที่ยวไปกับมดแดงค่ะ
แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ
คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมดจะพาเพื่อนๆไป ชิมนะคะ กล้วยทอดไฮโซค่ะ อยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ อยู่ในตลาดดงขุยนี่แหละค่ะ ติดถนนเลยค่ะ รับรองว่าไม่อมน้ำมันแล้วก็อร่อยมากๆ เขาบอกว่าขายดีมากๆ ในตำบลดงขุยด้วยนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ